สวัสดีครับ ผมม่อนนะครับ แอดมินเพจ Pogona Lounge อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับน้อง Bearded Dragon มาแชร์ให้ฟังกันครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้พูดถึงเรื่อง morph หรือ morphology ไว้อย่างกว้างๆสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ชมคลิปก่อนแล้วกลัวจะตามไม่ทัน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะหยิบยก morph morph หนึ่งในน้อง Bearded Dragon ขึ้นมาแชร์ให้ฟังกันครับ เป็น morph พื้นๆเลย นั่นก็คือ morph Hypo นั่นเองครับ เชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังสนใจอยากจะรับเลี้ยงน้อง Bearded Dragon ต้องเคยได้เห็นหรือได้ยินชื่อ morph Hypo กันมาบ้างแล้ว วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับ morph Hypo กัน ไป
Hypo เป็นคำที่ใช้เรียกมอร์ฟของน้องเบียดที่มียีน hypomelanism ในรหัสพันธุกรรม ซึ่งลักษณะเด่นของน้องเบียดมอร์ฟนี้ก็คือ สีของน้องเบียดจะมีสีออกสว่าง เนื่องจากน้องเบียดมอร์ฟนี้ไม่สามารถสร้างเม็ดสีเข้มๆหรือเม็ดสีดำได้ หรืออาจจะสร้างได้น้อยมากๆ สีที่แสดงออกทางผิวหนังจึงดูสว่าง จุดสังเกตง่ายๆของมอร์ฟนี้เลยก็คือ เล็บของน้องเบียดจะมีสีขาวใส ในขณะที่ตัวปกติจะมีเล็บสีดำ ในกรณีของน้องเบียดมอร์ฟ Het Hypo หรือ Heterozygous Hypomelanism จะแสดงลักษณะสีออกมาเหมือนกับตัวปกติ คือสามารถสร้างเม็ดสีเข้มๆ หรือเม็ดสีดำได้ เพียงแต่ว่าเมื่อนำไปผสมพันธุ์กับตัวที่มอร์ฟ hypo หรือ Het Hypo ลูกที่ออกมาจะมีโอกาสได้ทั้งมอร์ฟ hypo และ Het Hypo นั่นเอง
เป็นยังไงบ้างครับ เริ่มแยก morph Hypo กันได้แล้วหรือยัง ยีน Hypo เป็นยีนด้อยนะครับ ก็เลยจะมีน้องเบียดที่มี morph Het Hypo อยู่ด้วย Hypo เล็บใสขาว Het Hypo เล็บดำ หรือถ้าไม่มียีน Hypo ก็เล็บดำเหมือนกันนะครับ ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวในอาทิตย์ถัดๆไปจะมีคลิปออกมาใหม่เรื่อยๆ ส่วนท่านใดที่อยากรู้เรื่องอะไรหรืออยากติชมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับเรื่อง morph Hypo ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ